สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่วงนี้มาติดตามข่าวภาคค่ำจากทีมข่าว CTV จันทบุรีประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2555 ครับ
วันนี้เป็นวันสำคัญของพี่น้องเกษตรกรนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนรวมถึงเกษตรกรค่ะร่วมปลูกป่าในสวนป่านะคะเนื่องในวันเกษตรกรแห่งชาติค่ะ
ครับ
ที่ศูนย์ขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริวังแซมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีโดยนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำคณะทำงานขับเคลื่อนขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริวังแซมจังหวัดจันทบุรีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนและเกษตรกรร่วมปลูกต้นไม้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเกษตรกรและเป็นการอนุรักษ์เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่จังหวัดจันทบุรีโดยครั้งนี้เป็นการปลูกไม้ยืนต้นประกอบด้วยยางนา1,000 ต้นและตะเคียน 2,000 ต้นในพื้นที่ 15 ไร่ ทั้งนี้ศูนย์ขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริวังแซมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างจังหวัดจันทบุรีกรมปศุสัตว์และองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีที่ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2552 เพื่อให้เป็นศูนย์กลางระดมความร่วมมือจากส่วนราชการภาคเอกชนและเครือข่ายภาคประชาชนเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนการดำเนินงานมีพื้นที่การดำเนินงาน 1,000 ไร่ครอบคลุมการดำเนินงานทางวิชาการเกษตรอย่างครบวงจรเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี